สวัสดีสวีดัตมาแล้วเสียงเจ้าแจ้วตามหาผักกันจ้าในวันที่ลมแหงลมคักลมแน่จ้ามื้อนี้นะโอ้ยผักกะย่าหมดแล้วผักกะสวยหมดแล้วผ่านไปสองวันไม่ได้ออกมาเพราะว่าฝนตก วันนี้ก็เดินออกมานี่นี่นี่หญ้าอันนี้นะคะ หญ้าอันนี้แถว หญ้าอันนี้แถวตุรกีเขาเอาไปกินนะคะอยู่ผีร้ายขนาดจับว่ามีไผกินหญ้าหยังบุจะเขาห้องอีหยังอยู่ เขาเอาไปกินแต่ที่นี่ ว่ามีไผกินหลายขนาด มีแต่ยอดงามๆค่อยไปตามหาหญ้าที่ค่อยอยากได้ ค่อยอยากได้หญ้าเอ็นยืดแต่มีแต่ผักเสียนเต็ม ผักเสี้ยนนี่จ้ะผักเสี้ยน ตะกร้าแดงค่อยมีมีแต่ผักเสี้ยนเอ้ยไม่ใช่ผักเสี้ยนผักส้ม ผักติ้วส้มมันนะจ้ะ โอ้ยหามีแต่ผักติ้วส้มนี่จ้ะนี่หลายขนาดนี่กำลังยอดงามๆยอดกำลังพอดีกินนี่ ผักติ้วส้มจ้ะ ก็อยากได้ผักอัน อยากได้ผัก อยากได้ผัก <laughs> มีแต่ผักติ้วส้มมันจะจ้ะ โอ้ยดอกไม้หญ้าหัวข่อยกะคักงามข่อยสะอ่อนอ่อนซ่อนจ้ะเห็นแต่ผักติ้วส้มเต็มหนึ่งจ้ะเอ้า ข่อยมาน้ำร่มนะมื้อนี้ <laughs> มีทั้งจ่อง <laughs> มีทั้งร่ม พกร่มมาด้วยค่ะพกร่มมาด้วยเหลือมีทั้งร่มมีทั้งถัง ถังแดงมาใส่ผักจ้ะ ตามหา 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 ผักฟันสิงโตหรือว่าหญ้าเอ็นยืด มันสิยืดให้ได้บ่แถวนี้มันจะมีหญ้าเอ็นยืดไหมคะ มันจะมียืดไหมใส่เสื้อสองสั้นสามสั้นเด้อมื้อนี้ มันเย็น <laughs> คุณจ้ะ โอ้ย หญ้าเอ็นยืดค่ะหญ้าเอ็นยืดอยู่ทางไหนหญ้าเอ็นยืด คือมีแต่ผักหวาย สวีเดน เต็มอันเนี้ยหวายสวีเดน ฝนตกจ้าดินก็จะชุ่มฉ่ำ หวายสวีเดนหลายหลาย กำลังจะกำลังจะพอกินจ้ะ คอยตามหาหญ้าเอ็นยืดคือบ่เห็นหญ้าเอ็นยืดแล้วปะเนี่ย โอ้ย หญ้าเอ็นยืดเนี่ยอยากได้เพราะอะไร สิพาสุเจ้าตามหาหญ้าเอ็นยืดตามเก็บหญ้าเอ็นยืด จะเอาไปปั่นจ้า จะเอาไปปั่นเก็บใส่ตู้เย็นไว้แทนใบยะนางค่ะเพราะว่าอยู่นี่ มีแต่ย่านางกระป๋องที่เขาอัดเราก็ใช้หญ้าเอ็นยืดเนี่ย แทนใบย่านางได้ทำแกงอ่อมแกงหน่อไม้แกงเห็นพวกนี้จ้ะ โอ้ยถือฝนถือฝนสองมือถือฝนสองมือ ผักหญ้าก็งาม จรวดปวดปัด โอ้ นี่ผักจะผัก มีแต่ผักมีแต่ผัก กินได้คือเก่าจ้าไผกินได้ก็กิน ไผกินบ่ได้ก็บ่กินจ้ะอืม อืมมึงไงจ้ะ มันหลายอีหลีเด้บ่เด้ นี่ อืม หลายบ่เด้ พุ่นน่ะ บ่แม่นเอ้ย หญ้านี่จ้ะหญ้าทั้งนั้นเลย หญ้าค่ะหญ้า หญ้างามๆอันหญ้ากินได้เหมือนกันนะที่หญ้ากินได้เนี่ย โอ้ย หญ้าตุ๊กแกหญ้าตีนตุ๊กแกเท้าตุ๊กแก กินได้หมดจ้ะ อันนี้ต้น ต้นต้นสะเดาเล็กๆค่ะอันนี้ก็กินได้สะเดาขมสะเดาเล็กๆนี่จ้ะ สะเดาเล็กๆสะเดาเนี้ยกินได้จ้ะเดี๋ยวสาวผู้ไทยนั่งพะวกพะเวก่อนเด้อจ้ะเออ <laughs> เออ มันตอดคอย กินได้จ้ะเนี่ย กินได้ผักสะเดาเนี่ย ผักสะเดาเด็ด กินเลยจ้ะ ผักสะเดาขม อ่า ขมบ่ ขมจ้ะ แต่กินสดน่ะ แซ่บ อืม มือเขาคือชันชันชันจังสิ อืม อืม ขมคักขมแน่ขมอีดีขมอลอขมกระดอ อืม หวานเป็นลมขมเป็นยาคือเขาว่าอีแหละ ตั้งไหนเนาะ อืม หญ้าเอ็นยืด อืม เสียงกวาง เสียงกวางเสียงกระต่าย มันร้องทัก มันหนาวฝนด้วย อืม หญ้าหนามเด้อแล้วคอยตั้งกล้องดีๆคอยสิตัดหญ้าหนามที่ซุมเจ้ากินเด้อหวายน้ำไหม สิ อ่าสิตัดกินสู้เบน จะตัดกินให้ดู เดี๋ยว ตั้งกล้องอะค่ะ ตั้งกล้องใส่ดินนี่แหละ <laughs> คอยตั้งกล้องใส่ดินเออ เสียบดินเออนี่ กล้องดินค่ะตั้งตั้งกล้องใส่ดินเลยอืม โอ้ย กวาง กวางเขาเรียกเอ้า เดี๋ยวคอยสิเอ่อ ตัดนี่สู้ซุ่มเจ้ากิน ห้องยาง ห้องทำไม อืม แล้วคอยสิตัดให้เบิ่ง นี่นี่จ้ะ หญ้าหวาย หญ้าหนาม หวายค่ะหวายสวีเดนมันเป็นน้ำ เออ สบายดีสวีดัสนั่นฝนกันมาป่ะนี่ ฝนกระตุกข้ามหัว นี่จ้ะลิเอาน้ำมันออก ลิเอาน้ำมันออกจ้ะ ค่อยๆลิ อืม นกก็ทักกวางก็แท็ก เขาเฮ็ดหยังเขาทำสิว่าล่ะ น้ำค่ะต้องใส่ถุงมือ <laughs> โดนปักมาแล้ว หลายรอบแล้ว <laughs> ก็เลยใส่ถุงมือจ้ะ อันนี้เขาจะแก่ นี่จ้ะแล้วก็ปอกออกโอ้ยฝนกระตุกข้ามหัวบัดทีนี้ นี่อันนี้เขาแก่แล้วนะคะเนี่ยต้นนี้ แก่ๆแล้วก็ไม่เอาจ้ะนี่ตัดออก แก่มันไม่อร่อยตัดออก นี่จ้ะ บางคนก็กินไม่ได้โอ้ยตกข้ามหัวข่อยฝนตกแดดออกนกกระจอกมาเข้ารัง ตกถึกโทรศัพท์ข่อยบัดนี้โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่ได้กางร่มกางจ้องเลย นี่จ้ะลอกออกอย่างนี้ มันเป็นหนาม หนามสวีเดน <laughs> มันเป็นผักหนามสวีเดนกินได้จ้ะแต่บางคนก็กินไม่ได้นะคะศึกษากันดีๆธาตุบุคธาตุแต่ละคนจะไม่เหมือนกันโอ้ย ฝนตกเดี๋ยวกางจ้องก่อน กางจ้อง <laughs> กางจ้องก่อนกับฝนมา โทรศัพท์ โทรศัพท์ถือฝนอืม อืมอร่อย รสชาติแบบ คือนอนเรา จืดๆไหม ไม่ขมอร่อยด้วย อืม กินได้ สาวผู้ชายกินหลายครั้งแล้ว อืม อืมเห็นไหมกำลังพอแซ่บ แล้วก็ไม่อืดท้องด้วยเวลากิน อืม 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 อร่อย ไม่เป็นไร อืม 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 ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้ ข้างซ้ายข้างขวาเต็ม ค่อยตัดให้ดูนี่ต้นเล็กเขา อืมเดี๋ยวนะ เขาจะอยู่ทั่วทิพย์ทั่วแดน อืม มันเป็นหนาม เห็นป่ะจ้า ทางกุดกอกเบิ่งเด้อจ้านี่หวายสวีเดนมันเป็นหนามจังเสือจ้ะ ต้นเขาเป็นแบบนี้แหละค่ะ กินลำต้นค่ะ ยอดก็ไม่กินกินลำต้นอ่อนๆข้างใน กินยอดอ่อนๆข้างในลิหนามออกหวายสวีเดน <laughs> เต็มเนี่ย ป่าหวายเลย มันจะอยู่ปนกันกับเอ่อ ผักติ้วส้ม แล้วก็ จะอยู่ปนกันผักติ้วส้มแล้วก็ ปนกันกับอ่า อ่า หญ้าตุ๊กแก อืม ปนกันกับหญ้าตุ๊กแก นี่จ้ะ มันสิปนกันกับหญ้าตุ๊กแกนี่ โอ้ยบ่ติดเสือเสือตัวนี้มันบ่ค่อยติดนี่จะอยู่ปนกันกับหญ้าตุ๊กแกแบบนี้จ้ะ หญ้าตุ๊กแก ติดเป็ด ติดเลยเนี่ยหญ้าตุ๊กแก อืมหญ้าตุ๊กแกก็กินได้โบ๊ะ หญ้าตุ๊กแกก็กินได้ <laughs> อืม ก็จืดๆคืออีหยัง ขมๆจืดๆยังไงไม่รู้ แก่ๆแล้วก็ อร่อยอยู่ กินได้ถ้าใครชอบ กินผัก ไม่มีปัญหา แซ่บนัว สาวผู้ไทยชอบกินผักติ้วส้ม โอ้ยกางจ้อง <laughs> กางจ้องปะยางโต กางจ้องยางตอมกันนะ ขอยไปหาผักที่อยากได้ กางจ้องย่างต่ออืม หอยถังใส่จ้องกันเด้อ โทรศัพท์กับย่างต่อค่ะ <laughs> อืมเดินต่อค่ะเดินต่อ อืม อืมเขาจะให้ดูรอบๆข้าง อืม ข่อยได้แนวหอยข่อยพร้อม เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวค่อยดูรอบๆนะ อืม คุณ เสียง เสียงกวางเสียงนก เสียงกระต่ายร้อง เพราะว่าฝนตก เขาเย็นจักจักจักอืม ผักเห็นไหมนี่ค่ะเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันนี่เห็นบ่สิให้เบิ่งผักติ้ว ผักติ้วส้มกับหวายเขาจะอยู่นำกัน เห็นบ่จ้ะ เขาจะอยู่รวมกันอยู่แบบนี้โอ้ยกำลังแสบกำลังงามด้วยจ้ะนี่ อร่อยนะเนี่ยกำลังดอกออกอย่างเงี้ยแสบหลาย ผักติ้วนี่ โอ้ย มื้อนี้บ่ได้เอาแจวออกมาจ้า เพราะว่ามันถือหลายอันซะเหลือเกินทั้งจ้อง ทั้ง กระแป๋งแดง <laughs> ทั้งกล้อง มือใช้ให้เป็นประโยชน์อีหลีได้จ้ะเบิ่ง มือถุงมือพร้อมมันหนาว <laughs> ถุงมือนำ ปูนถุงมือนำพร้อมปะปะปะย่างไปอีกโอ้ย เจอดินที่ไหนก็ตั้งกล้องที่นั่น ผักที่ยังผักที่อยากได้ยังบ่เจออยู่นี่ <laughs> เจอแต่ผักที่กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีก อืม อืม คนก็มองนะคะเวลาเขาเดินพาหมาพาอะไรมาเยี่ยมเขาบอกว่าคุณนี่ SasinaSweden สีแดงๆกระป๋องแดงๆเขาเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยัง <laughs> โนสนโนแคร์อีหลีเด้อจ้ะ พาให้เบิ่งบรรยากาศเนาะที่สวีเดนบรรยากาศที่เมืองไทย ให้ดูเนาะ ให้ดูมันก็เป็นจังซี่ละจ้าวิถีชีวิตของชีวิตคนไทยในต่างแดนในสวีเดน วิถีชีวิตของสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนแล้วไลฟ์สไตล์ว่าแบบนี้ละจ้า real life ของข่อยก็สิเป็นจังซี่ละจ้าหาเลาะหาปวงเออ นี่ มีอันนี้เห็นบ่ โต๊ะ โต๊ะธรรมชาติ โต๊ะตอไม้โดะ <laughs> โอ้ย ภูมิใจเสนอโต๊ะ ขอนโต๊ะ โต๊ะโนไอ เขาเรียกหยังก็ อ่า โต๊ะธรรมชาติ โต๊ะตอไม้โดะใช้ได้นะคะ ใส่ได้เลยเนี่ย ตั้งได้พุ่น ตั้งได้แบบ คงถาวรเขาตัด ให้สาวผู้ไทยเดี๋ยวมาถ่ายคลิป ป่าตรงนี้ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าของป่าเจ้าของที่เจ้าของดิน <laughs> เฮ็ดให้แปนเอิดเตือดให้คอยได้ย่าง ปีที่แล้วนี่ย่างไม่ได้ค่ะ มันรก ปีนี้ย่างแบบสบายๆเลย โอ้ย เห็นบ่จ้ะอู้ย ต้นแต่ละต้นนี่คืองามแท้ ช่วงนี้จะเป็น อ่อนซ่อน ช่วงนี้เป็นออนซอนผักจ้ะ พรุ่งนี้จะไปออนซอนผักมุมไหนที่ไหนก็ติดตามนะคะ อาจจะไปแถวอ่า เอ็งเกิลโฮมจ้ะ มื้ออื่นนะ <laughs> ฝากอ่าติดตามนะคะว่าสาวผู้ไทยจะไปเก็บผักหญ้าตั๊กแตนข่อยบ่แม่นเขาไถแปนเอือดตืดละบ่ แนวข่อยแซ่บแนวข่อยมัก อือฮึ โอเค อืม นี่ขอนไม้เดาะ ตอไม้เดาะหลาย นี่จ้ะ โอเค ตอไม้ค่ะตอไม้เดาะ โอเคค่ะ มา คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เด้อพุ่น เขาพากันอ่า ใส่ปุ๋ย พากันอ่าเอาปุ๋ยใส่ พร้อมฝนไหม ปลูกผักปลูก ช่วงนี้เขา ทำสวนครัวสวนผักผลไม้กันจ้าแถวนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวผู้ไทยแน่ มากับฝน <laughs> มากับฝนจ้าไข่แน่ลมมะแรงจ้าปะไปเก็บ คลิปหน้าสาวผู้ไทยสิพาเก็บอัน ผักที่สาวผู้ไทยอยากได้บอโอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์รักนะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเด้อก็สิพาไปเบิงอันหนึงอันโดก ให้ดู